ร้อนร้อนมากใช่
ร้อนมาก
ร้อนค่ะ
ร้อน <chuckles>
ร้อนมากเลยจ้ะ
อ๋อพี่
สภาพ
<laughs> เทียบกับเมื่อก่อนกับก่อนติดตั้งกับตอนนี้อะค่ะรู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นกว่าเดิม
คะ
ก็ดีขึ้นค่ะ เย็นขึ้นค่ะ
ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่
โอเคขึ้นนะ
อ๋อเมื่อ
เย็นขึ้นมามันดีกว่าเก่าอ่ะ
ค่ะดีกว่าเก่าเลยใช่ไหมคะ
ดีกว่าเก่า
รุ่นเก่าไม่ได้เรื่องที่นี่ก็ถอดไปเยอะแล้ว มันใช้อะไรประโยชน์ไม่ได้รุ่นเก่า ใช้พัดลมด้านข้างยังไงนะ มันก็ไม่อยู่ ก่อนที่บริษัทจะมาจัดการให้เนี่ย เจ้าหน้าที่ของเราปฏิบัติงาน ถามว่าร้อนมากไหมร้อนแบบเหงื่อตกมากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณทางบริษัทนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ให้ความช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อาคารจ่ายกลางและซักฟอกโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นอาคารที่จะมีการซักและก็รีดเสื้อผ้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางของโรงพยาบาลเลยค่ะ มีเครื่องจักรมากมายนะคะ ในการอบผ้ารีดผ้า ซึ่งให้ความร้อนสูงมากๆเลยค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องที่อุณหภูมิสูงเกือบถึง 45 องศาเลย เพราะว่ายังไม่มีการวางระบบระบายอากาศที่ดีนะคะ วันนี้นะคะทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER จะพาท่านมาดูการติดตั้งระบบระบายอากาศสำหรับโรงพยาบาลในห้องอาคารจ่ายกลางและซักฟอกค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่สำราญนะคะ เป็นพี่ที่ทำงานที่อาคารจ่ายกลางและซักฟอกมายาวนานมากๆเลย เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตคุณพี่เล่าประวัติความเป็นมาของห้องนี้นิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ร้อนร้อนมากใช่
ร้อนมาก
ร้อนมาก ร้อนมากแต่ด้านนี้ยังไม่เท่าไหร่นู่นส่วนมากจะไปร้อนหลังเครื่องอ่ะ ช่วงรับผ้าช่วงผ้าออกอะจะร้อนมาก
อ๋อ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
ร้อน <chuckles>
ร้อนมากเลยจ้ะ
อ๋อพี่ยังไงบ้างคะห้องนี้ร้อนไหมคะ
ก็ร้อนได้เรื่องอยู่อะ
ร้อนมากร้อนได้เรื่องเลย
<chuckles> สภาพ
<laughs> ร้อนมาก
ไอ้เนี่ยตัวดูดอากาศเนี่ยมีอยู่ตัวก็ช่วยอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เบาเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วพี่หัวหน้าเขาก็เอาพัดลมตรงนู้นตรงนี้เบิกมาตั้งตามจุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะให้น้องๆอ่ะ
ค่ะ
ผ่อนคลายแต่มันก็ไม่ดีขึ้นนะ
อืม
มันร้อนมาก
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER ผู้นำด้านระบบระบายอากาศมืออาชีพจะเข้ามาแก้ไขปัญหาความร้อนให้ท่านถึงที่เลยค่ะ วันนี้โรงพยาบาลนพรัตน์นะคะ อาคารจ่ายกลางและซักฟอก จะอากาศเย็นขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณพี่มากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทีมช่างทำการติดตั้งพัดลมหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทีมงานกันนะคะ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วรู้สึกเย็นหรือว่ารู้สึกดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะติดตั้งพัดลมหลังคาเรียบร้อยแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเทียบกับเมื่อก่อนกับก่อนติดตั้งกับตอนนี้ค่ะรู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ก็ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าตรงนี้มันจะก็มันตรงนี้มันจุดมันที่ร้อนไง
ค่ะก็โซนนี้จะเป็นโซนเตารีดนะคะ จะมีไอร้อนสะสมสูงมาก
ใช่ ไอร้อนมันก็จะขึ้นแต่พอมาดูตรงนี้มันก็โอเคขึ้นมา
ค่ะ อ๋อดีขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะติดตั้งพัดลมหลังคาแล้วรู้สึกเย็นขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นค่ะเย็นขึ้นค่ะ
ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะติดตั้งพัดลมหลังคาเรียบร้อยแล้ว โอเคขึ้นไหมคะพี่
โอเคขึ้นนะ
อ๋อมัน
เย็นขึ้นมามันดีกว่าเก่าอ่ะ
ค่ะดีกว่าเก่าเลยใช่ไหมคะ
ดีกว่าเก่า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ถามว่ารู้จักบริษัทนี้ไหมไม่เคยรู้จักนี่ยังไม่ได้ตรวจรับงานเพิ่งจะเซ็นใบรับค่ะ
ไม่รู้จักกัน <laughs>
เพิ่งจะเป็นเซ็นรับเพราะว่าน้องเขาแนะนำก็มาคุยกันไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ถามว่าตอนนี้พอใจก็โอเคเพราะว่าก่อนหน้านี้มันยิ่งกว่านี้มากนะจ้ะ
ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับไม่เป็นไรเลย ทดสอบดูเลยครับอยากให้ทดสอบเพราะโรงยิมของผอ.ใช้ไอ้ลูกหมุนแบบผมวัดแล้วมันไม่หมุนโรงยิมครับติดประดับ
รุ่นเก่าไม่ได้เรื่องที่นี่ก็ถอดไปเยอะแล้วมันใช้อะไรประโยชน์ไม่ได้รุ่นเก่าแค่เป็นที่โล่งๆแต่ว่าไม่ดูดลมอย่างเนี้ยมันจะเห็นผลชัดเลยที่ถ้าไม่มีพัดลมระบายอากาศข้างบนเนี้ยใช้พัดลมด้านข้างยังไงนะมันก็ไม่อยู่เพราะว่ามันไม่ได้มีการวนเวียนของอากาศไม่ได้ดึงอากาศออกเลยเนาะ
ไม่ดึงอากาศเก่าทิ้ง
ไม่ได้ดึงอากาศ
อากาศเราก็จะอยู่ข้างบนสะสม
อากาศมันก็จะอยู่ในเนี้ย ถ้าเป็นพี่พี่จะมองตรงที่ว่าในขณะที่เป็นโดมใหญ่แล้วมีผู้คนมาอยู่เยอะเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะการหายใจอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นจะมีคาร์บอนเยอะพอคาร์บอนเยอะแล้วอากาศไม่ได้หมุนเวียนเราทำยังไงก็ได้ให้มีการหมุนเวียนของอากาศมันจะทำให้รู้สึกโล่ง
ไม่โหลด
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่นีมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน HORSE POWER ผู้นำด้านระบบระบายอากาศมืออาชีพเข้ามาแก้ไขปัญหาความร้อนในอาคารจ่ายกลางและซักฟอก
เยี่ยมมาก <laughs> ก็ขอขอบคุณทางบริษัทที่มาช่วยในเรื่องของการลดความร้อนภายในอาคารมากให้นะคะเพราะว่าก่อนที่จะติดตั้งพัดลมระบายอากาศหลังคาเนี่ยนะคะอากาศภายในหน่วยงานซักฟอกเนี่ยจะร้อนมากเนาะมาจากเครื่องรีดผ้าเครื่องอบผ้าเพราะว่ามันเป็นเหมือนอุตสาหกรรมมันจะมีปล่อยความร้อนออกมามากเพราะฉะนั้นก่อนที่บริษัทจะมาจัดการให้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราปฏิบัติงานถามว่าร้อนมากไหมร้อนแบบเหงื่อตกมากเลยนะคะเนาะแล้วหลังจากบริษัทเขาได้มาจัดการให้เรานะก็ต้องขอบคุณทางบริษัทนะคะที่ได้ให้ความช่วยเหลือครั้งนี้นะคะถามว่าราคาแพงไหมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้เนี่ยถือว่าราคาโอเคเลยนะคะไม่แพงมากนะคะสามารถที่ช่วยเจ้าหน้าที่เราปฏิบัติงานให้มีความสุขนะคะภายใต้อากาศที่ไม่ร้อนนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ได้ดีครับ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ